โอสับมะละกอไม่เป็นนะ แล้วก็ขูดเนี่ยโอก็ไม่กล้าใช้นะโอเคยโดนบาดไง ไม่มีทักษะการใช้เครื่องครัว นี่นะคะ โอทำยังไง โอฝานเป็นชิ้นบางๆนะคะมะละกอหนึ่งลูก แล้วโอก็พอฝานสไลด์เป็นชิ้นบางๆ แล้วโอก็เอา มีดนะมากรีด กรีดที่มันเป็นริ้วๆๆอะค่ะ กระเทียมด้วยนะคะ กระเทียมเนี่ยบ้านอื่นเขาใช้โขกหรือไม่ก็ใส่ที่ปั่นนะ โอก็มีที่ปั่นแต่ก็ กลัวไงเวลาที่ล้างโถปั่นใช่ไหมคะ ใบมีดอ่ะ โอเป็นคนที่ซุ่มซ่ามอ่ะ โอก็ใช้วิธีเหมือนเดิมค่ะ หั่นกระเทียมค่ะ แล้วดูสิคะว่าโอนะคะ ทั้งหั่นกระเทียม แล้วก็หั่นมะละกอจานใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นล่ะคะ นิ้วค่ะ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลางเนี่ย ชา ชาจี๊ดจี๊ดอยู่ตรงปลายนะคะ แต่ละวันเนี่ยมักจะมีอาการใหม่ๆเปิดเกิดขึ้นกับพวกมือ ข้อมือ คอบ่าไหล่เนี่ย ก็เพราะอะไรคะ การใช้ชีวิตประจำวันของเราค่ะ คือมันหั่นเยอะใช่ไหม หั่นเงี้ย หั่นนานมาก ทำงานติดต่อกันหลายชั่วโมงอ่ะ พอมันชาทำไงคะ ก่อนนอนก็นี่เลยค่ะ ทายะนะคะ ทายะ ทายะทาก่อนนอน ตื่นขึ้นมาถามว่าดีขึ้นไหม ดีขึ้น แต่อย่าลืมนะคะว่าเมื่อไหร่ที่เรามีอาการเจ็บป่วย ไม่ว่าจะปวดตรงไหนก็ตามเนี่ย คอบ่าไหล่เข่าขา มือชานิ้วล็อกอะไรก็ตามนะคะ ป่วยแล้วปวดแล้วเนี่ย ทาทายะเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะทำให้คุณแบบหายนะ หรือกลับไปทำงานต่อได้ทันที คือมันช่วยบรรเทาใช่ไหมคะ บรรเทาแล้วต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ อย่างเช่น อ่ะโอเค โอรู้แล้วว่าโอมือโอชาเนี่ยแบบเนี้ยจะให้โอไปหั่นซ้ำอีก หรือว่าถ้าจะทำอะไรกับข้าวเพิ่มเนี่ย โอก็ต้องบอกตัวเองว่าเพลาก่อนนะช่วงนี้คือทาทายะแล้วเราก็บริหารนิ้วให้มันดีขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปทำนะคะ